วันนี้เข้ามาทำถนน หน้าบ้านผมพอดี มาลาดยาง ถนนแอสฟัลท์ ทีนี้เขาทำไวมากเลยนะเทคโนโลยีดีมากๆ ทำวัน อันนี้รถอัดแน่นนะครับ เขาเทยาง เทยาง ปูพื้นหนึ่งชั้นแล้วก็ เท เอ่อ ไอ้ส่วนผสมของแอสฟัลท์ลงไปทับอีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สามแล้วก็เอารถ บดมาบดให้แน่นหนึ่ง ตอน บ่ายๆนี่คงใช้ได้แล้วแล้วรถถนนคงวิ่งได้รถคงวิ่งได้แล้ว เดี๋ยวนี้มัน ทำได้ไวมากๆเลยนะครับ เทคโนโลยี ทำวันเดียวเสร็จ ใช้ได้เลย อันนี้ ซอยดอนชัยนะฮะ ข้างตลาดบ้านเหนือ อำเภอแม่สอดนะฮะ